สวัสดีครับผมอยู่กับผม เก้าเก้า Guangzhou ครับ หรือว่าจอนครับ คุณผู้ชมวันนี้ก็เรามาเจอที่เกม Das xBoot ของค่าย Nolimit City เลยแล้วกันนะครับผม มีมาที่ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อย หน่วยนะครับ คุณผู้ชม ก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ มาใส่ไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ สองร้อยห้าสิบ หน่วย จัดไปครับ กลับมาซ้ำอีกทีเกมนี้ ก็คือสองสัปดาห์ที่ผ่านมาผมเล่นเกมนี้ไปนะครับ เกลือจัดเลยครับ ฮัลโหลดีครับ รออะไรล่ะ รอบนี้กลับมาซ้ำใหม่ ไม่รู้ว่าจะยังคงสถานะเดิมหรือเปล่านะครับ ความเกลือ ไม่เอานะเฮีย เกลือกับน้ำทะเลรู้อยู่ว่ามันเค็มอ่ะ แต่อย่าเพิ่งแสดงออกมาความเค็มก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับผม ไม่แนะนำให้เล่นตามแล้วก็ไม่มีการชักชวนใดๆทั้งสิ้นนะครับ คุณผู้ชม คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไหลไปก่อนเลยคุณผู้ชม ผมบอกเลยว่ามันจะมีอีกเกมหนึ่งอ่ะ ที่คล้ายๆกันนะ น่าจะเป็นเกม D-Day มั้ง ของ Nolimit City อ่ะ คล้ายๆเกมนี้เลย บางทีผมก็หลงประเด็นครับ เข้ามาผิดเกมนะ อยากเล่นอีกเกมหนึ่งก็แต่เกมมันคล้ายกัน เพราะว่าเมื่อกี้ ตอนแรกผมว่าจะไปเล่นเกม D-Day นะ คิดไปคิดมาจัดเกมนี้หน่อย ว่าสองสัปดาห์ที่ผ่านมา อย่างที่บอกครับว่ามันเกลือ ขยับไปที่ ห้าร้อย หน่วย ไหลเอง ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับตัวละครที่ลั่นที่สุดก็จะเป็น น่าจะเป็นผู้พันกอบทองนะคุณผู้ชม อันนั้นแหละลั่นที่สุด เท่าที่จำได้นะ เนี่ย สีทองอ่ะ สีทองทองอ่ะ ทองอารามอ่ะ มาหรือเปล่า มาไหมเนี่ย เฮีย หืม เรดาร์อีกอันนึงอ่ะ ว่ายังไง อ่ะเฮ้ย มาเองครับคุณผู้ชมเอาแล้วไง ไป โอ้โห <laughs> มาเองครับรอบเนี้ย เพิ่งเคยเจอครั้งแรกครับ ปกติคือต้องจัดเองนะครับ รอบนี้ไหลมาเองเลย ขออย่างเดียว อย่าพันโลก่อนแล้วกันสัญลักษณ์ต้องเหมือนกันน่ะ หนึ่ง สอง สาม ขึ้นไปคุณผู้ชม J J โอ้ก็ยังเบาอยู่ครับ เพิ่มสองครั้ง โอเค ขอบคุณครับ ยังโชคดีนะครับที่เพิ่มรอบมาให้ แต่น่าจะเอามาเผื่อว่าวนะผมว่า กำลังสดแกงอยู่เลยพี่ เนี่ย ฮัลโหลดิคุณผู้ชม ให้มาที่หมื่นแปดร้อยหน่วยนะครับ ไหลเองนะครับ รอบละห้าร้อยหน่วย อย่างเกลือ ถ้าจะลั่นๆน่ะ ก็ต้องเกิน ห้าหมื่น หน่วยอ่ะ อันนี้ถือว่าเกลือนะคุณผู้ชม ก็ลุยกันต่อ ธรรมดาครับ เพราะว่ามันมาเองนะครับ มาเลย คอมโบคอมจอย โบคอมจอย นี่ไง บึมบั่มดีครับ มาเองข้างนอก สวย อาการนี้ก็ไปได้ต่อครับ ยังไปได้ ถือว่ายังไม่เกลือเกินไปครับคุณผู้ชม เพราะว่าข้างนอกก็ยังมีให้เห็นนะครับ ดีกว่าไม่เห็นอะไรเลย ถ้าเงียบสนิทผมบอกเลยว่าไม่น่าไปต่อเกมเนี้ย แต่อันนี้ก็คือยังไปได้นะ ไปครับ ขยับ หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย สามลี ที่ม่วงเรา หน้าจืดเลยอะ หน้าไม่จืดเลยอะ นิวสอง ฟิวเจอร์หลักๆ อ่ะ อันนี้เลยแล้วกันนะครับ สามหมื่นเจ็ด หน่วย เพราะว่าถ้ารอให้มันมาเองอ่ะ ยากนะคุณผู้ชม จัดเลยแล้วกันนะคุณผู้ชม แต่ถ้าเป็นอีกฟิวเจอร์หนึ่งก็น่าจะเป็นแบบว่าสะสมเป็นจรวดอ่ะ ผมเคยละ เกลือจัดเลยอ่ะ อันนั้นอ่ะ แต่ก็แรงนะ แรงกว่านี้อีก แรงแต่ก็เบาอ่ะ พอเล่นแบบ ถ้ามันมาครบ ครบทั้งสี่สัญลักษณ์ มาทั้งสี่ลีอ่ะ สี่ลีแล้วกันนะครับ ก็คือจรวดมาครบสี่ลีอ่ะ มันก็ได้เล่นแค่ครั้งเดียว อันนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับคุณผู้ชม โดนหรือเปล่า โอ้ โห ไม่โดน วืดดิครับ รออะไรล่ะ หืม ว่ายังไงครับเฮีย ไม่โดนนะครับ เมื่อกี้ เหลือจะเชื่อ ไม่มีเพิ่มรอบให้แล้วเหรอ โอ้ ย อยู่นะเนี่ย โอเคครับผม แต่ก็ยัง มาไม่หมดนะครับ จับไปที่ สามหมื่นเจ็ดพันห้าพัน หน่วย ไม่ดิ สาม สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย หน่วย เออ มาได้ไหม เฮ้ย กลับมาได้อยู่ครับคุณผู้ชม โอเคครับผม ลั่นมาที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ หน่วย เรียบร้อยดีครับคุณผู้ชม ก็คือว่ามัน ก็ถือว่า ไม่ถึงเท่านะคุณผู้ชม ก็โอเคยังไปได้ต่อครับ นี่ก็ขยับมาที่ เจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบ หน่วยครับคุณผู้ชม ขยับมารอบละพันหน่วยครับ แต่เมื่อกี้เสียดายนะครับ ตอนที่มันเล็งอ่ะ ไม่โดนนะครับ ถ้าโดนก็คือลั่นกว่านี้ ติดตรงที่ไม่โดนนั่นแหละ มาลุยกันต่อครับคุณผู้ชม นี่เลย อันนี้แหละจัดไปครับ ห้าหมื่นหกพัน หน่วย รอบนี้ต้องเล็งแม่นๆหน่อยนะ เล็งแบบว่าให้โดนน่ะ อย่าวืดอย่าว่าวนี่ไง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ โอกาสว่ายังไง โดนหรือเปล่า เฮ้ย เหลือเชื่อ โอ้โห ไม่โดนครับ มาได้อีกไหมแค่นั้นแหละ เพิ่มอีกสองรอบขอบคุณครับ ถ้าเกลือนี่คือบรรลัยเลยนะ รอบเนี้ย ถ้าเป็น ดีเดย์ จู่โจมทางอากาศครับ ทางบก แต่ถ้าเป็น Das xBoot จู่โจมทางน้ำครับ เกมนี้ อ่า ขอบคุณครับ เพิ่มมาสองรอบ โอ้โห เพิ่งจะ สองพันสองร้อยห้าสิบ หน่วยอยู่เลย คุณผู้ชม รอบสุดท้ายล่ะ อะไรครับเนี่ย รอบนี้พันโล โอ้โห คุณผู้ชม เหลือเชื่อ เอาแล้วไง เหลือแค่ หมื่นหกพัน หน่วยครับ ต้องไหลเองแล้วล่ะ ห้าหน่วย ไม่น่าตามเกมเลย คิดว่ามันจะมาแบบว่ารอบแรกไง แต่รอบแรกมาก็ไม่ถึงเท่านะคุณผู้ชม ก็ไม่พะโล้อ่ะรอบแรกอ่ะ พอรอบที่สองเท่านั้นแหละ เพิ่มสู้เรียบร้อยดีครับ ไอ้ก็ล่วงอ่ะ เหลือแค่หมื่นหน่วย โอ้โห ก็ยังคงเกลือเหมือนเดิมครับ เรียบร้อยแหละ รอบนี้ก็ยังสู้พี่แกไม่ได้นะครับคุณผู้ชม ได้ครับ เมื่อกี้ผมน่าจะแบ่งแบบว่าจัดแบบ ฟิวเจอร์นึงอะที่มันเป็นแบบว่าสะสมเป็นจรวดอะ เฮ้ย เจมาแบบนี้ว่ายังไงครับเฮีย เฮ้ย เฮ้ย โว้ว โว้ว เรียบร้อยดีครับคุณผู้ชม โว้ว ข้างนอก สวย เรียบร้อย เฮ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้คือเป็นเจนะครับเนี่ย เฮ้ย แบบนี้ก็ได้เลยครับเนี่ย โอ้โห คุณผู้ชม ข้างนอกนะครับเนี่ย โอ้โห เจมาแบบนี้ มาแบบว่าหกรีเลยนะครับคุณผู้ชม มาเต็มหกรีอ่ะ แต่ไม่ได้แบบว่าเต็ม full screen อะไรขนาดนั้นนะครับ ไม่ถึงกับเต็มจอนะคุณผู้ชม ก็คือ A ก็มานะครับ เพราะว่า หนึ่ง สอง สาม โอเค เรียบร้อยดีครับคุณผู้ชม จังหวะลักไก่ก็ไม่เชิงครับ เพราะว่าตอนแรกก็ถอดใจแล้วนะครับ คิดว่าจะไม่มีอะไรลั่นแล้วนะ สุดท้ายมาเองข้างนอกนะครับคุณผู้ชม เหลือจะเชื่อ เฮ้ย เรียบร้อยดีครับ เจครับผมรอบนี้ ไม่ใช่เจด้วยนะคุณผู้ชม เจจริงๆครับผม เรียบร้อยครับคุณผู้ชม โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สุดท้ายก็ comeback กลับมาอย่างลั่นเลยนะครับคุณผู้ชม ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด sub ไว้ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับคุณผู้ชม ไว้เจอกันใหม่ อี พี ต่อไปแล้วกันนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็คงไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชม แต่เสียดายอ่ะข้างในโบ ไม่ลั่นเลยนะครับ อันนี้ฟุกนะครับเนี่ย คือมาลั่นข้างนอกนะครับ ก็ต้องขอบคุณครับ